ได้เปลี่ยนมุมมองแลกเปลี่ยนทัศนคติกัน
อืม
ก็คือ
แสดงว่าหลังจากนี้อาจจะแบบ
ตอนนี้กลับมารับละครแล้วแหละแต่ว่าขอไม่เครียด
ก็ถ่ายอยู่ค่ะถ่ายอยู่อีกเรื่องหนึ่ง
ตอนนี้กี่เรื่องเรื่องเดียว
ตอนนี้ถ่ายของ True CJ อยู่
อืม
ค่ะ
หลังจากนี้
แล้วก็มี อะไรนะคะ
อาจจะได้เห็นแบบพี่เปิ้ล
มากบ่อยขึ้น
มากขึ้นใช่ไหมฮะ
ก็
กับงานละคร
จริงๆพี่ก็มีงานที่ทำอยู่ หลายงานอยู่เหมือนกันเพราะถ้าเกิดเวลาได้แล้วก็บท
อืม
บางทีก็ดูบทด้วยนะคะอย่างอีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็นอีกบุคลิกหนึ่งเลย
ใจ มีเหตุผลในการรับแต่ละงานยังไง
คือจริงแล้วเราต้องดูว่างานเราเป็นหลักเนี่ยงานอะไรของเราเป็นหลักอาจจะเป็นงานวิทยุงานคอนเสิร์ตงานอีเวนต์ เป็นหลักแล้วก็ ตรงไหนที่มีเวลาเรา ก็ทำเพื่อว่าบางทีมันกลายเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศมันก็ดีมันก็ทำให้เราได้อะไรหลายๆอย่าง
แต่จะได้ดูเรื่องนี้ก่อนซุปตา2550
ใช่อาทิตย์หน้าได้ดูแล้ว
ถามถึงน้องๆหน่อยค่ะพี่เปิ้ลเป็นไงบ้างฮะอย่างช่วงหลังๆมาน้องๆก็เริ่มแบบรับงานแสดงมาก
ได้ค่ะได้ค่ะ น้องหนุนเขาเพิ่งปิดกล้องของ Workpoint ไปค่ะก็เป็นเรื่องแรกของเขาค่ะคือคนนี้เขาก็จะมีวิธีคิดของเขาว่าเรียนจบก่อนจบแล้วค่อยรับงานอะไรเงี้ยคือเชื่อฟังคุณพ่อ
เป็นยังไงบ้างเขาชอบไหมคะพอมาได้เล่น
เออไป ทำงาน
น้องหนุนเหรอคะพอดีเข้ามาเล่นเรื่องนี้เขาน่าจะเจอบทหนักนะ
ละคร
เออหนักเลย
เจอบทหนักเลยเจอบทหนักเลยก็
คุณแม่ต้องให้คำปรึกษายังไงไหม
ไม่หรอกค่ะจริงๆแล้วในทีมเขาพร้อมทุกอย่างนะคะเพราะว่าทีม Workpoint เขาวางงานวางแผนมาดีก็มีไปเรียนไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขามีความตั้งใจอยากแบบมาทำงานหรือเดินตามรอยคุณพ่อแม่
น้องหนุนเหรอคะน้องหนุนใช่ไหมคะโอ้น้องหนุนมีความตั้งใจค่ะจริงๆแล้วน้องหนุนเป็นคนที่ชอบเล่นดนตรีชอบร้องเพลงทำคลิปร้องเพลงของตัวเองแต่พอมาเล่นละครเขาก็รู้สึกว่าเขาชอบเขาก็ชอบ
ก็คือจะน่าจะไปต่อกับเส้นทางนี้ได้เลย
น่าจะ
ได้เห็นผลงานลูกแล้วเป็นไงคะได้เห็นบ้างหรือยัง
ยังไม่ได้เห็นเลยค่ะ
แอบไปดูที่กองหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไป 2-3 ครั้งเอง
เออ
เออเป็นยังไงบ้างเขาโอเคไหม
เพราะจริงๆแล้วกลัว เขาโอเคเขาพี่เปิ้ลกลัวว่าเขา ก็จะรับซึมซับสิ่งที่พี่ตัวเคยบอกนะอยู่ที่กองต้องมีวินัยไม่เล่นมือถือบางทีโทรไปเฮ้ยหนุนไม่รับเลยทำไมแม่หนูถ่ายละครอยู่หนูไม่รับ ไม่ได้เปิดมือถือเลยเขาก็ดี
คือเขา ตามรอยที่คุณพ่อสอนทุกอย่าง
ตามรอยคนนี้ตามรอย
คือเหมือนเขาจะต้องแบบว่าเหมือนต้องไม่ทำให้คุณพ่อคุณแม่เสียชื่อด้วยไหมคะด้วยความ
คือจริงๆแล้วเขาก็อยากที่จะ ทำให้ดีเขาก็คงคิดอยู่แล้วว่าเขาเป็น คนใหม่เพิ่งจะมาเล่นเรื่องแรกเขาก็คงจะอยากตั้งใจแล้วก็เป็นเรื่องที่บทไม่ได้ง่ายเลยก็คงจะต้องตั้งใจค่ะ
อย่างพี่เปิ้ลเองมีเช็คกับคนรอบข้างเขาบ้างไหมคะว่าแบบว่า
ลูกเป็นยังไง
เออเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย
มีบ้างมีบ้างมีบ้างค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้แบบไม่ถึงกับขนาดแบบ ไม่ถึงกับขนาดแบบต้องเช็คอะไรอย่างนั้นไม่อะค่ะ
ก็ถามไถ่
เออ
ค่ะ
อย่างน้องหนังนะครับเป็นไงบ้าง
เอาลูกหนังนะคะ
น้องหนังตอนนี้ก็เหลืออีก2วิชาจบก็คงจะสอบที่เกาหลีให้จบ
ก็จะจบแล้ว
ค่ะก็จะจบแล้ว
หลังจากนี้น้องวางแผนยังไงต่อ
คือน้องก็คงจะดูค่ะคือน้องก็อาจจะ น้องหนังก็อาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือก็อาจจะบอบช้ำกับเรื่องที่ตัวเองเจอ
ค่ะ
แล้วก็คิดว่าไม่อยากให้ตัวเอง ไปสร้างความหนักใจให้กับ ทีมงานหรือว่าเพื่อนร่วมทีมเขาก็เลยคิดว่าเขาเอาตัวเขาเองออกมาก่อนดีกว่า
อย่างตอนนั้นน้องตัดสินใจนานไหมคะกว่าที่จะถอนตัวออกมา
แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน นานค่ะพี่เปิ้ลว่าเป็นสิ่งที่หนักสำหรับเด็กคนหนึ่งเลยแหละ
ค่ะ
ก็หนักแต่พี่เปิ้ลก็เคารพการตัดสินใจของเขาเขาบอกเขาอยากหยุดอยากอยู่นิ่งๆก่อนแม่เพื่อแบบให้คนอื่นเขาได้ไปต่อถ้าเกิดตัวเขาเองทำให้คนอื่นหนักใจแต่จริงๆแล้ว พี่ก็เคารพการตัดสินใจของเขานะ
อย่างพี่เปิ้ลเองกลัวไหมคะว่าเรื่องนี้มันจะเป็นปมให้น้องไม่กล้าที่จะรับงานในวงการบันเทิงเลยหรือว่า
อืม
หรือไม่กล้าทำงานอะไรต่อ
อะไรเลยอะไรเงี้ย
ก็มีบ้างนะคะก็มีบ้างก็มีบ้างก็มีบ้าง
เราต้องบอกกับลูกยังไงบ้าง
ก็ต้องบอกกับน้องค่ะว่าต้องยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะว่า มันเป็น เรื่องที่เกิดขึ้นแล้ว
ไปแล้ว
แล้วเราก็คงจะต้อง ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
อืม
กลัวว่ามันจะมีผลกับอนาคตของน้องด้วยไหมคะพี่
พี่ว่าเดี๋ยวเขาคงคิดว่าเอ้ยเขาเหลืออีก2วิชาเอาให้จบก่อนแล้วเขาอาจจะตัดสินใจเพราะน้องเขาก็มีเขียนเพลงให้กับ
อืม
เขาเรียกอะไรฮะสมาชิกที่เขาเคยทำงานด้วยเขาก็มีทำนู่นทำนี่ของเขาอ่ะ
อ๋อ เขายังมีความมุ่งมั่นที่อยากจะทำงานในเกาหลีต่อไปหรือยังไง
เขาอยากอยู่ในเกาหลีนะพี่เปิ้ลเหมือนกับว่าเขาคุ้นชินกับ
ชีวิตที่โน่นแล้ว
เพื่อนๆชีวิตที่นู่นแล้วแล้วก็โตมาตั้งแต่อยู่ อีวาตั้งแต่อยู่มหาวิทยาลัยก็อาจจะเป็นลักษณะนั้น
ค่ะ ให้กำลังใจหรือ support ลูกยังไงบ้าง
โอ้ให้กำลังใจค่ะเป็นเรื่องที่ยากพอสมควรต้องนั่งคุยกันนานต้องอธิบายกันยาวนานแล้วก็ต้องฟังเขาด้วยเพราะเขาก็เป็นคนเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่มีแนวคิดอีกแบบนึง เขาก็ต้องฟังเขา
อย่างช่วงที่เขาเจอดราม่าหนักๆเขาแบบโทรมาระบายหรือเล่าให้ฟังหรือมีน้ำตากับ
เออ
โอ้โหเยอะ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 เขาเครียดเขาเครียด
สิ่งที่เกิดขึ้น
คือเขาโทรมาร้องไห้ใส่เราตลอด
จริงๆแล้วเขาเจอเรื่องหนักมาตั้งแต่ตอนซ้อมแล้วค่ะ
อืม
แล้วแต่ว่ามันหนักสุดก็คือตอนที่เจอเรื่องนี้แหละค่ะ
แต่
อืม
แต่พอถอนตัวออกมาแล้วคือเขาสบายใจขึ้นหมายถึง
อะไรนะคะ
ตอนนี้เขาโอเคขึ้นแล้ว
พอถอนตัวมาแล้วสบายใจสบายใจ
โอเคขึ้นไหม
หรือว่ายัง
ลึกๆพี่เปิ้ลไม่แน่ใจนะเขาก็ยังมี
คิดว่าไม่น่า100%
ไม่น่า100%
อืม
แต่ก็คิดว่าน่าจะดีขึ้นกว่าเมื่อก่อน
ดีขึ้นไหมเหรอพี่เปิ้ลคิดว่าเขาก็คง มองแนวทางว่า เขาจะยังไงต่อไปกับชีวิตเขาแล้วก็ ก็มีหลายๆคน ให้แง่คิดให้มุมมองในการใช้ชีวิต
แต่เป้าตอนนี้คือขอเรียนจบก่อน
ค่ะก็จะจบแล้วค่ะอีก2วิชาก็เดี๋ยวก็จะสอบช่วงกันยาแล้วก็ช่วงปลายปี
ชวนเขากลับไทยไหมคะเพราะจริงๆเขาก็เป็นคนที่มีความสามารถเนาะออกมาเป็นศิลปินที่ไทยอะไรเงี้ย
เออ
อ๋อเขาก็มาไทยนะคะช่วงที่ครบรอบเสียชีวิตพี่ตัว2ปีที่ทำบุญกันเขาก็กลับมาแล้วก็กลับไปสอบก็ยังไปไปมามา
หรือ
หรือจะแบบ
มีเอ่ยปากถามไหมว่าแบบ
อยากมาทำงาน
ว่า
อยากมาทำงาน
ลูกกลับ
มาทำที่ไทยเลยไหมลูกอะไรอย่างเงี้ย
ที่ไทยไหมอะไร
เดี๋ยวยังไม่ได้คุยเลยค่ะคุยคือน้องหนังเขาจะเป็นคือเขาโตเขามีมุมมองอะไรของเขาเองเหมือนกับว่าเขาจะมีเพื่อนเพื่อนที่เป็นอยู่ที่นู่นเยอะอะค่ะ
เออ เหมือนสังคมน้องอยู่ที่โน่นซะส่วนใหญ่
อืม
เออก็อาจจะเป็นอยู่ที่โน่นเป็นหลัก
ใช่
โอเคขอบคุณนะคะ
โอเคค่ะ
ครับขอบคุณครับพี่เปิ้ล
ค่ะขอบคุณค่ะ
พี่เปิ้ลจะยิน